ค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาของเรื่องขั้นตอนวิธีนะคะหรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Algorithm นะคะขั้นตอนวิธีคือลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาหรือการทำงานที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งผู้คิดค้นขั้นตอนวิธีขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณก็คือชาวเปอร์เซียนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่า ขั้นตอนวิธีนั้น เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะคะวิธีการแนะนำหนังสือนะคะว่าเราจะมีวิธีการแนะนำหนังสืออย่างไรว่าจะให้ หนังให้ซื้อหนังสือเล่มไหนอย่างนี้นะคะว่าเขาจะมีวิธีการใช้ การแนะนำเนี่ยให้เหตุผลอย่างไรนะคะสมมุติว่าร้านหนังสือแห่งหนึ่งนะคะมีหนังสือใหม่สามเล่มคือเวทมนต์พ่อมดวัยรุ่นนะคะการปลูกมะม่วงและกลอนภาษาไทยนะคะนอกจากนี้ยังมีหนังสืออื่นๆอีกนะคะแต่จะพิจารณาแค่หกเล่มนะคะคือหนังสือ A B C D E และ F นะคะร้านหนังสือเนี่ยมีข้อมูลการซื้อหนังสือของลูกค้านะคะจำนวนห้าคนพร้อมด้วยข้อมูลการซื้อหนังสือของนักเรียนนะคะ จะมีข้อมูลรายละเอียดแสดงให้ดูในตารางในสไลด์ถัดไปนะคะว่า จะมีวิธีการขั้นตอนแนะนำการซื้อหนังสืออย่างไรนะคะ ก็วิธีของเขาก็คือเขาจะมีการเก็บข้อมูลการซื้อหนังสือนะคะของลูกค้านะคะ ห้าคนนะคะ ลูกค้าก็คือคนที่หนึ่งสมชายสมหญิงสมศักดิ์สมฤดีแล้วก็สมหมายนะคะส่วนล่างสุดเนี่ยคือตัวนักเรียนนะคะเขาก็จะมีวิธีการเก็บเลยว่า ลูกค้าคนที่หนึ่งเนี่ยซื้อหนังสืออะไรไปบ้าง นะคะลูกค้าคนที่สองซื้อหนังสืออะไรไปบ้างนะคะตามลำดับ จนถึงคนสุดท้ายเลยนะคะว่าเขาได้ซื้อหนังสืออะไรไปบ้างนะคะ นะคะจากข้อมูลเนี่ยเขาก็จะมีวิธีแนะนำหนังสือก็คือร้านหนังสือเนี่ยจะใช้ขั้นตอนวิธีในในการที่จะแนะนำให้นักเรียนซื้อหนังสือเล่มไหนเนี่ยก็คือจะพิจารณานะคะพิจารณาข้อมูลการซื้อหนังสือของลูกค้าแต่ละคนนั่นเองข้อหนึ่งนะคะนี่คือขั้นตอนวิธีการแนะนำหนังสือนะคะข้อสองก็คือเลือกลูกค้าที่มีพฤติกรรมการซื้อหนังสือที่ใกล้เคียงกับนักเรียนมากที่สุดค่ะ ข้อสามนะคะแนะนำหนังสือใหม่ที่ลูกค้าในข้อสองนั้นเลือกซื้อค่ะนักเรียน และเขาก็จะแนะนำว่าให้ให้นักเรียนซื้อหนังสือเล่มนี้นั่นเองนะคะการเลือกว่าลูกค้าคนใดมีพฤติกรรมการซื้อใกล้เคียงกับนักเรียนเนี่ย สามารถที่จะพิจารณาได้หลายรูปแบบนะคะ วิธีที่หนึ่งเนี่ยที่ง่ายก็คือการพิจารณาความแตกต่างของสถิติการซื้อหนังสือทั้งหมดนะคะและจำนวนเล่มหนังสือที่ซื้อแตกต่างกันเช่นถ้าพิจารณาความแตกต่างระหว่างการซื้อหนังสือของนักเรียนกับลูกค้าที่ชื่อสมชายค่ะนักเรียนจะพบว่ามีหนังสือสองเล่มคือ D กับ F นะคะที่นักเรียนและสมชายซื้อแตกต่างกันนะคะลูกค้าที่มีพฤติกรรมใกล้เคียงที่สุดคือลูกค้าที่มีความแตกต่างน้อยที่สุดค่ะนักเรียนจากข้อมูลข้างต้นเนี่ยสามารถคำนวณค่าความแตกต่างได้ดังตารางที่ครูจะขึ้นให้ดูนี้นะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ อ่า จะเห็นได้ว่านะคะจะสังเกตได้ว่าพฤติกรรมการซื้อหนังสือของนักเรียนเนี่ยจะใกล้เคียงกับสมศักดิ์มากที่สุดนะคะจะใกล้เคียงกับสมศักดิ์มากที่สุดเพราะว่ามีความแตกต่างกันน้อยสุดนั่นเองนะคะ เนื่องจากสมศักดิ์เนี่ยซื้อหนังสือเวทเวทมนต์พ่อมดวัยรุ่นค่ะนักเรียนดังนั้น ร้านหนังสือจึงแนะนำหนังสือดังกล่าวให้กับนักเรียนค่ะคือแนะนำให้นักเรียนซื้อหนังสือเวทมนต์พ่อมดวัยรุ่นนั่นเองนะคะนี่คือขั้นตอนวิธีนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นตัวอย่าง ที่สอง นะคะเป็นตัวอย่างที่สองที่เราจะให้ทำกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะเป็นให้วาดบ้านนะคะนักเรียน เป็นชื่อกิจกรรมว่าบ้านเธอบ้านฉันนะคะเขาก็จะให้โจทย์มาว่าให้นักเรียนวาดรูปบ้านในกระดาษ นะคะ ข้อหนึ่งนะคะให้นักเรียนวาดรูปบ้านในกระดาษ ข้อสองคืออธิบายรูปที่ตนเองวาดให้เพื่อนวาดตาม ข้อสามนะคะเปรียบเทียบผลจากการวาดว่าได้รูปเหมือนต้นฉบับหรือไม่ นะคะนักเรียนดูให้เข้าใจก่อนนะคะ วาดรูปบ้านตามขั้นตอนดังนี้อันนี้คือขั้นตอนการวาดรูปบ้านนั่นเองค่ะนักเรียนเขาก็จะมีวิธี วิธีการแบบนี้นะคะว่าเป็นขั้นตอนไปก็คือหนึ่ง ให้วาดรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ให้มีด้านขนานกับแกน x และ y ให้มีจุดมุมซ้ายล่างที่พิกัด ห้า ศูนย์ มุมขวาบนที่พิกัด สิบห้า สิบ นะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดเรามา ข้อสองก็คือวาดส่วนของเส้นตรงระหว่างจุดที่ระบุต่อไปนี้นะคะ เขาจะให้มา สองจุดหนึ่ง ก็จะเป็น ที่พิกัด ห้า สิบ ที่พิกัด สิบ สิบสี่ นะคะ มันคือเส้นตรงนั่นเอง นะคะ อันนี้คือเส้นตรงหนึ่งเส้นนะคะ เขาก็จะให้เรามาทั้งหมดเลยอะ เราจะต้องวาดเส้นตรงเจ็ดเส้นนะคะ ตามพิกัดที่เขาให้มาตามข้อนี้ นะคะ ตามข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย แล้วก็ไป ไปจุด ให้ตรงพิกัดที่เขา ให้มานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า หลังจากที่เราวาดเส้นต่างๆตามพิกัดที่เขาให้มาแล้วเนี่ย เราจะ ได้ รูปบ้านเป็นอย่างไรนะคะ ตามขั้นตอนที่เขาให้มานั่นเอง ค่ะ อันนี้ก่อนที่เราจะวาดรูปบ้านได้นั้นนะคะ นักเรียนเราจะต้องทำการตีตารางนะคะ ตีตารางตามภาพนี้เลยค่ะนักเรียน ง่ายๆเลยนักเรียนก็นับ นับว่าตารางแนวนอนเนี่ย ในหนึ่งแถวเนี่ยมีกี่ช่อง นะคะ นับช่องไปว่ามีกี่ช่อง นะคะ ขนาดช่องเนี่ยอาจจะ มีขนาดใกล้เคียงกับภาพที่ครูขึ้นสไลด์ให้ดูนะคะ แล้วก็เป็นแนวตั้งนะคะ แนวตั้งนักเรียนก็นับไป นับไปว่ามันมีกี่ช่องเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้ลักษณะของพื้น พื้นกระดาษที่พร้อมที่จะวาดรูปบ้านนั่นเองนะคะ แล้วก็ ใส่เส้นทั้งสองเส้นนี้ไป เส้นแกน x กับแกน y ทั้งสองเส้นนี้ลงไปนะคะ จุดมุมด้านล่างซ้ายสุดเนี่ยก็จะเป็น ศูนย์ กับ ศูนย์ ก็คือ x ศูนย์ y ศูนย์ นั่นเองนะคะ ในหนึ่งช่องเนี่ย ในหนึ่งช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ที่ครูใช้เมาส์ชี้อยู่เนี่ย มันก็คือนับเป็นหนึ่งค่ะนักเรียน นะคะ นับเป็นหนึ่ง นับไปแล้วแต่ว่าพิกัดที่เขากำหนดให้มาเนี่ยคือเท่าไหร่นะคะ เราก็นับช่องไปนะคะ x เอ่อ x เป็นช่องที่เท่าไหร่ y เป็นช่องที่เท่าไหร่แบบนี้เราก็นับไปให้ครบที่เขากำหนดให้เรามานะคะ ทีนี้ อ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อหนึ่งนั่นเอง ข้อหนึ่งที่เขาบอกว่าให้วาด นะคะ ให้วาดรูปสี่เหลี่ยมตามที่เขาบอกจุดพิกัดมานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้น ที่ เขาให้กำหนดมานะคะ เส้นนี้ก็จะเป็นเป็นข้อที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ ให้เรานับไปตามที่เขาให้จุดพิกัดมานะคะ แล้วก็ คือในหนึ่งข้อที่เขากำหนดมาให้เนี่ยคือเส้นหนึ่งเส้นนั่นเอง เส้นตรงหนึ่งเส้นนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราวาดครบตามจำนวนแล้วเนี่ย เราก็จะได้ลักษณะบ้านออกมาค่ะนักเรียน เราก็จะได้ลักษณะบ้านออกมาตามภาพ นะคะ ตามภาพนี้ นะคะ นี่คือเป็นขั้นตอนวิธีนะคะในการ วาดบ้านนั่นเอง นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไปที่ เขาจะให้เราเนี่ย ไป ไปให้ครบทุกที่นะคะ เป็นขั้นตอนวิธีเช่นกัน แต่ว่าจะออกมาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ไปให้ครบทุกที่ ก็คือเขาจะให้สถานการณ์มา ให้สถานการณ์จำลองมา คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ นักเรียน สาวิตรีเนี่ยตื่นแต่เช้าเลย และวางแผนจะทำกิจกรรมเพื่อสังคมหลายอย่างค่ะ แต่นึกขึ้นได้ว่าต้องไปซื้ออุปกรณ์นะคะ เพื่อนำมาทำโครงงาน นอกจากนี้นะคะ ยังต้องเก็บตัวอย่างน้ำเสียเพื่อไปทดลองวิทยาศาสตร์ในวันพรุ่งนี้ด้วย สาวิตรีเนี่ยไม่ต้องการที่จะพลาดกิจกรรมเพื่อสังคมใดๆเลยนะคะ และยังต้องทำงานที่ครูมอบหมายให้ครบถ้วนนะคะ สาวิตรีจะทำอย่างไร นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนวิธีในการเดินทางนั่นเอง หรือในการที่เขาจะไปทำกิจกรรมให้ครบเนี่ย เขาจะต้องมีการวางแผนเป็นขั้นตอนวิธีว่าวิธีไหนคือดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนที่จะไปให้ครบทุกที่นะคะ โดยอาจจะใช้ระยะทางที่ใกล้ที่สุด และก็ใช้เวลาที่น้อยที่สุดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีกี่ตัวอย่างนะคะ ค่ะ ในที่นี้นะคะก็จะมีทั้งหมดเลยสาม สามตัวอย่างหรือสามแบบนั่นเองนะคะ แบบที่หนึ่งก็ จะเป็นแผนที่นะคะ สถานที่ที่ที่สาวิตรีจะไปนะคะ เขาก็จะมีการเดินทางนะคะ เริ่มต้นการเดินทางเลยว่า รูปแบบที่หนึ่งเนี่ยจะมีการเดินทางตามเส้นสีแดงนะคะ คือจะต้องไปให้ครบทุกที่นั่นเองนะคะ ออพอเราดูรูปแบบที่หนึ่งแล้วเนี่ย แบบที่หนึ่งนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่า เ, เส้นในการเดินทางเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีหลายเส้นนะคะ มีการเดิน เ, เดินระยะทางเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไกลนะคะ ไกลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบที่สองว่าเป็นอย่างไรนะคะ แบบที่สองก็ ไปสถานที่เดียวกันนะคะ ไปสถานที่เดียวกันให้ครบ แต่ว่า ดูจากสายตาของเราแล้วนะคะ คำนวณจากสายตาการสังเกตของเราแล้วเนี่ย จะพบว่า เส้น ในการเดินทางสีแดงเนี่ยน่าจะน้อยกว่า นะคะ น้อยกว่าแบบที่หนึ่งนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจะต้องมีการเดินทางที่ใช้ระยะทางที่ ที่ใกล้กว่าสั้นกว่านั่นเอง และจะทำให้ใช้เวลาน้อยกว่า และทำให้เราเนี่ยสามารถไปครบได้ทุกที่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่สามนะคะว่าจะ มากกว่าหรือน้อยกว่าทั้งสองแบบนะคะ อ่ะ พอเราดูจากแผนภาพนี้แล้วนะคะ นักเรียนคิดว่า นักเรียนคิดว่าแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง และแบบที่สามเนี่ย แบบไหนน่าจะ ใช้ การเดินทางที่ใช้ ระยะทางที่น้อยกว่ากัน นะคะ ใช้ระยะทางที่น้อยกว่า แล้วก็ทำให้การเดินทางเนี่ยใช้เวลาที่น้อยกว่า แต่ทำให้เราเนี่ยไปได้ครบทุกที่ นะคะ จากการสังเกตจากเส้นการเดินทางแล้วเนี่ย น่าจะเป็นแบบที่สองค่ะนักเรียน เพราะว่าใช้เส้นเนี่ย เดินน้อยกว่าแบบกว่าแบบที่หนึ่งนะคะ แล้วก็พอมาเปรียบเทียบระหว่างแบบสองกับแบบหนึ่งปุ๊บ แบบหนึ่งมีการเดินจากจุด A มา C ถึง B นะคะ ดูแล้วน่าจะไกลนะคะ ไกลกว่าแบบ ที่สองนะคะ ซึ่งจาก A ไป B เลยเนี่ย มันจะสั้นกว่า นะคะ น่าจะเป็นแบบที่สองนะคะ ที่จะ ทำให้เราเนี่ย ไปได้ทุกที่และใช้ระยะทางและเวลาเนี่ยน้อยสุดค่ะนักเรียน ค่ะนี่ก็จะเป็นขั้นตอนวิธีนะคะ เป็นตัวอย่างขั้นตอนวิธีในการหารูปแบบต่างๆนะคะ